โอ้
มื้อนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกเจ็ดดอกแปดดอก
อืม
ดอกเห็ด งามเลย
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่งามครับ เอาไปหา สิบดอก
อืม
หลายเลย ไข่ไม่อ้วน ตายก็ถือกิน สวัสดีครับผม เจอกันยามเช้าๆด้วยครับ อากาศดีๆ เจอกันข้างริมหนองเลยพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็ หาเห็ดคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ก็ถ้าเบิ่งตาม location แล้วพี่น้องก็น่าจะรู้แล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
มาหาเบิ่งเห็ดตับเต่าเด้อครับ ไปลุ้นนำกันครับผมว่าสิหมานบ่สิมีบ่ไปไปลุ้นกันเลยครับ แล้วก็น้ำจะขึ้นหลายจักหน่อยเด้อครับฝนตก เมื่อวานก็มาครับ ฝนตกพี่น้องมาเก็บเห็ดได้น้อยๆ ฝนตกก็เลยฟ้าวกลับบ้าน มื้อนี้มาใหม่ พี่น้องเคยถามว่าเห็ดตับเต่ามันออกน้ำปลาลักษณะใดแบบนี้เด้อครับผม เป็นดินท่ามเด้อครับ ก็จะออกน้ำแบบนี้ เอ้ออู้ยางตกหลุมกระปู มีบ่น้อพี่น้องโอ้มีอยู่สักทีมีอยู่มีอยู่มีอยู่
เหลืออยู่
เหลืออยู่เหลืออยู่นี่ดิ อีดอกไงจะเอาได้แล้วนี่
ยังเจอกับเก่าหน่อยๆเอง
พี่น้อง เก็บเลยเก็บเลย เดี๋ยวอัน สิมีคนมาแจมนะต้องฝ้าวเก็บ งามๆเลยครับ
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังงามเลยนะ
ปาดชั่วชั่วชั่วเลยพี่น้อง
ดอก
เอาไว้ก็เอาไว้ก็ได้ตัว เอาแต่หมูใหญ่เขา ไว้รอบหลัง
ส่ำนี้ก็เอาเลยเนาะพี่น้อง เอาไว้บ่ได้ดอกค่ะ เอาไว้ใหญ่กว่านี้ก็คือสิบ่รอดเนาะ
บ่แซ่บใหญ่หลายก็บ่แซ่บเด้อครับบ่เป็นตากิน
บ่แม่น
โอ้ยานบ่ยั่ง ทั้งสองอย่างล่ะพี่น้องเอ้ย
ย้านบ่ยัง
ทั้งสิบ่ยั่งทั้ง
ที่จริงที่จริงพู้น
เดี๋ยวรถเข้ามาเขาเห็นเขาเก็บเขาสิดิ่วมาเลยเนี่ย เขาต้องฟังเก็บหลอกจากบนนี้ รถมาแล้ว
ลอง อืม อยู่ในหลุม
อะไรวะ นี่
อืม
ตัวนี้ยังเป็นเสาๆอยู่เด้อพี่น้อง
เอาไว้ คันเอาไว้ใหญ่ก็
นี่ก็ยานมันยั่งเลย อยู่ในแห้งพี่น้องเอ้ย บนย่างหาเห็ดกับสมองใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง ผมงามเลยครับ เงาหนึ่งเลย โอ้ เงานี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดอกเจ็ดดอกแปดดอก
อืม ป๊าดคันมันใหญ่ส่ำใดนี่ อืม เหงาเดียว พอแกงเลยพี่น้อง ปาดขาก่อน ปาดนี่แหละ
ชั้นนี้กำลังพอดีพองามเลย
อืมเงาเป็นพอดี หมดว่าหันส่ำนี้เราบ่เอา <laughs> เอาไว้แล้ว
เออ เอาไว้บ่ได้
เขามาเอาเบิด
เอาไว้เขาเมาเบิดเลยครับ งวดนี้ บ่บ่ได้
เอาเอา
ใส่ละเห็ด
อืม อืมมันอยู่น้ำอุ่มดุดดุดดุด
เห็ดมันบ่คันใหญ่ดีเด้อพี่น้องก็บ่ได้เก็บเอาทั้งเบิด ก็เหลือไว้อยู่ครับ อืม วานนี้ฝนมันตกเด้อพี่น้องสิเป็นเมือกๆอุ้ยดอกน้อยๆก็มีเด้น้อยๆสำเร็จนี่ เห็นบ่ น้อยแฮง
อืม
มีดอกใหญ่ดอกน้อยเด้อพี่น้องก็เลือกเอา น้อยแฮงหลายก็บ่เป็นตาเก็บ พี่น้อง งัดจนหลุดเลยครับ อยู่ติกะ ต้นใหม่เลยเอาหยากจักหน่อยครับ
เราบ่เคยมา ดอกกำลังงาม
ดอกกำลังงามเลย
กำลังยำกรุบๆเลยพี่น้องเลย
เจอแล้วพี่น้อง
บนนี้หลายดอกเด้อพี่น้อง
หลายดอกบอนไม้ด้วยครับ ว่าท้องคือห้องกระสอบ
วันนี้เราบ่เคยมา
หิวเหยื่อบ่
เออ
งามเลย
ขานี่
อ้วนตุลูเนาะ คือเด็กหน่อยอิ่มนมเนาะอ้วนตุลุอยู่
ขาเป็นขาเลยพี่น้อง
ขาใหญ่ หลุดไปเลย หน่อยๆก็มีเก็บไปเลยครับพี่น้อง
นี่ซ้ำนี่แหละเก็บเลย เพราะว่า กำลังแสบ
แต่คิดฝนตกก็จะเป็นเหมือกๆจักหน่อยนะครับเหมือกทั้งคนเก็บเหมือกทั้งเห็ดแหละ เหมือกทุกอย่าง
แฉะ
แฉะ ทางพะเยาทางเหนือน้ำจะท่วมเนาะ แถวบ้านนี้
อือ
<laughs> แถวบ้านนี้ซื่อๆอยู่พี่น้องเลย
ขา ตกอยู่ก็ตกบ่แห้ง
ตกอยู่บ่แห้งครับตกพอเห็ดออกนี่ละว่าคือ เนาะ
สิดอกใหญ่เลยนี่
ดอกใหญ่เบิ่งขาก็รู้เด้อครับเห็ดดอกใหญ่ขาเขาจะใหญ่
ขาเขาตัน
ขาตัน
ป่องๆให้หน่อย
ๆขาตันๆถ้าว่าเป็นแบบลาวๆนะขาตันๆถ้าว่าปฏิศรีสะเกษขาตันๆติ ศรีสะเกษโตโตเฮาๆสิ
จุ่มนี่ จุ่มนี่หลายดอก
หลายดอก ขาเห็นไม่อ้วนตุลูเลย
นี่กำลังกรอบเลยพี่น้อง กำลังยำปุดๆเลย
จุดนี้ก็เดินทางเข้ากรุงเทพคือเก่าด้วยครับนี่ ดอกนึง
อืม
แล้วก็ปาดขาทิ้งไว้นี่เด้อนี่คือเก่าเด้อครับเพื่อเพื่อเขาเป็นเชื้อเป็นบ่เป็นก็บ่รู้หรอกปาดทิ้งไว้ก่อน นี่ดิเอาบ่เก็บไปโลดไป เทื่อนเห็น อันนี้ดอกหนึ่งเห็นบ่ นี่
อืมอืม
เพราะว่าขามันใหญ่เห็ดอยู่นี่ดอกหน่อยแต่ว่าขาใหญ่ครับก็เลยเก็บเอาเบิดเลย
กลุ่มนี้หลายโอ้หลุดเลยหัว นอนนั่น
มันเป็นหยัง
โอ้ ติดหากใหม่
ส่วนมาก
อืมคันใหญ่ตั้งเทเลเทเล
ที่เขาออกนี่เป็นต้นกระโดนแน่เด้อพี่น้องกระโดนน้ำต้น ที่อยู่ข้างๆน้องอ่ะข้างห้วยข้างน้อง
เขาสิมักไอ้
อืม
เป็นต้นไม้ที่เป็นรากฝอย เห็ดตับเต่าเขาสิมักออก
ถ้าเป็นพวกเขา ปลูกก็สิเป็นต้นสโนเนาะ
ต้นสโหนต้นแค
อืมต้นสโนต้นแค่ครับที่เขาปลูก
พวกที่เขาจะเป็นรากฝอยนะเห็ดตับเต่าเขาสิออก
แบบ เห็ดเลี้ยงเขาเนี่ยตอนนี้เห็ดธรรมชาติ
นี่ธรรมชาติฝั่งหนองเลย
แต่ เคยพี่น้องเคยบอกนะว่าเห็ดธรรมชาติมันสิแซ่บกว่าเห็ดเลี้ยง เห็ดที่เขาเพาะปลูกขึ้นมา เห็ดตับเต่านะผมบ่ได้ว่าเห็ดแนวอื่นเด้อครับ
พูน
เอ้หม้องนี้หลายดอกเนาะ
โอ้หลายดอกขันใหญ่มากนี่โอ้โผโผเพเว
ใหญ่อยู่ บ่เดียวนี่เต็มตะกร้าเด้อครับใหญ่ๆนี่ เอาเลย กำลังพอกินนะครับ มักแต่เห็ด
อืม
ขาเขาใหญ่ดี
ขาอ้วนคัก บ่มี
ถ้าเห็ดดอกบ่ใหญ่นี่ขาสิรีบๆเด้อครับ
ใหญ่นี่บ่แม่นน้อยๆเด้อบ่นี่หลาย ไหน อือเนาะ แต่ขาเขานี่ดอกเห็ดเขาสิใหญ่ ขาอ้วนๆ
เป็นพุ่มไม้ลักษณะนี้เด้อพี่น้องเห็ดตับเต่าจะออก นี่ครับเป็นไม้พุ่มๆซุ่ม ไม้พวกนี้ก็จะเกิดตาม ริมห้วยริมหนองนะครับเป็นเกิดตามดินท่ามนะครับนี่ เห็ดปวกพี่น้อง ออกหน่อยแท้ หากยาวเลยนี่
เขาบอกเป็นหมู่ดอก
พูดอ่ะ อู้ ขุดแล้วเอาแบบสุดๆดูหุ่นมาทั้งที
มันสุดบ่ได้ <laughs> มีดมันแทงบ่ขาวมันหัก
นี่พี่น้อง
หางใหม่มันหลายมีดแทงบ่ขาว
ลองเห็ดเบิ่งลอง ลองขุดเบิ่งเอาขุดแบบ
อืม
เพิ่นเคยว่าไหม อาจจะยาวด้วยครับ
ยาวดอกมัน
โอ้สวัสดีสนี้
มัน
แต่เอาเบิ่งหนึ่งน่าจะยาวเลย
มันขึ้นมาสูงแล้ว
ดอกนี้งามแฮงพี่น้อง สมมุติมีหลายๆแท้นี่ไง สิบดอกอู้บ่นะ ใหญ่ครับ
มีอยู่สามดอก
สามดอก ได้จักสามสิบดอกเนาะ
พวกนี้เขาบ่มีหมู่ งามแฮง
ดอกใหญ่เนาะ
อืม ตะมุตะมิเขาว่าเนาะ ข้างในก็มี
ดอกนี้ส่งเลยครับผม ดอกนี้ งามแฮงพี่น้องดอกใหญ่เลยครับ มารอบนี้ได้ดอกเดียวแล้วครับรอบก่อนได้สี่ เฮ็ดบดนี้เขาสิดอกใหญ่เด้อพี่น้อง มารอบนี้ดอกเดียว รอบก่อนนี่รอบก่อนผู้สองดอกสองดอกมารอบหนึ่งได้สี่ มารอบนี้ดอกเดียว งามๆเลยครับไป แล้วก็สิเข้าบ้านเด้อพี่น้องที่ เฮ็ดกะได้เนี่ยอยู่ครับเฮ็ดตับเต่าเฮ็ดเผิ่งขม เฮ็ดปวกสามดอกสี่ดอกนี่แต่ดอกใหญ่ๆเฮ็ดปวกอะไร ทางใดน้อยอะโพด โอ้ห่มใหม่ไหมแต่เย็นดีคักเด้อ ห่มบอกว่าบอกว่าขี้นกบ่นี่ นี่บอกเพื่อนบอกว่าขี้นก บรรยากาศพี่น้อง
ว่ากินหมด
เออขี้มดถึงขี้นก บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเด้อครับแต่ก็บ่ตกคือเก่าฝนก็ได้ตกอยู่ตกพอ ปรอยๆเด้อครับ นี่ก็ได้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเห็ดตับเต่าครับผมส่วนมากก็เป็นเห็ดเผิ่งแหละ เผิ่งขมกับเผิ่งตับเต่าเด้อครับ
แต่ดอกงามๆ
เผิ่งหวานก็ได้มาสองดอกพี่น้องแต่บ่ได้หาคักดอกเผิ่งหวานก็ได้
มานเนาะ
เออจับให้พี่น้องเบิ่งแหน่เผิ่งหวาน
เพิ่งเข้า
เผิ่งหวานเผิ่งเข้าครับผมนี่
นี่
ถ้าหาก็คือสิได้อยู่ดอกจักสิได้น้อยได้หลายแต่แหละ
เขาออก ออกบ่หลาย
ออกบ่หลายเด้อครับเดี๋ยวสิเข้าบ้านเด้อพี่น้อง
ดอกกำลังงามกำลังพอกินเลยพี่น้อง
ดอกกำลังงามเลย
ได้เกือบเต็มตางามอยู่
ได้อยู่ว่า สองกิโลนี่ว่าเนาะคิดว่า
หนัก จูมเขาหนักอยู่แล้ว
พอเห็ดมันก็มันเพิ่งออกนะครับดอกก็สิบ่ใหญ่ แต่ส่ำนี้ล่ะกำลังพอกินเด้อพี่น้อง กำลังพอกินครับผม บรรยากาศยามเช้าก็ร่มรื่นดีเด้อครับ อากาศเย็นสบาย อากาศบริสุทธิ์เด้อครับบ้านนอกนี่เบิ่ง ป่าไม้ ออกซิเจนนี่เต็มปอดเลยครับมื้อนี้ พี่น้อง มื้อนี้ก็ยามเช้าๆเด้อครับมันก็บ่เมื่อยปานใดเนาะอากาศบ่ร้อน
อากาศบ่ร้อน
อากาศมันเย็นสบายครับผม เห็ดตับเต่าดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ส่ำนี้นะกำลังพอกินนะครับถ้าถ้าเขาใหญ่หลายบานคักๆนี่มันมันสิบ่เสียบมันสิเป็นแบบฟาวๆนะ พี่น้องก็สิรู้จักตัวเนาะฟาวๆมันสิบ่เสียบตัวนี้มันสิแน่นเด้อครับเนื้อเพราะเป็นเห็ดธรรมชาติ
ดอกกำลังพอกินเลย
ดอกกำลังงามกำลังพอกินถ้าแม่นถ้าไปเก็บมื้ออื่นนี่จะได้อยู่สองตะกร้าครับ แต่ว่า <laughs> สิได้บ่สิเหลือบ่
ส่ำนี้แหละเก็บเอาโลดเอาไว้บ่ได้ค่ะบ่เหลือแท้
นี่กำลังงามๆส่ำนี้ก็ ส่ำนี้ก็งามแฮงพี่น้อง เดี๋ยวก็เข้าบ้านด้วยครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ต่างประเทศด้วยครับ หลายผู้หลายคนอยู่คอมเมนต์มาเรียนนำหลายประเทศอยู่เลยเนาะ ฝรั่งอีดีเลยก็มีเกาหลีอีหลีเลยก็มี อย่างนี่นาเด้นี่นาให้อันคุณนี่นาเนาะอยู่เกาอยู่ประเทศใดฝรั่งเออประเทศใดก็บ่รู้แล้ว เขา ฮัลโหลฮัลโหลคุณจิมคุณจิมดีๆอยู่นี่นานี่นาไหม เดี๋ยวทักทายนะฮัลโหลฮินี่นาเนี่ย
<laughs>
<laughs> นี่นาแต่จะจะผมอ่านผิดอ่านถูกแล้ว
ฮัลโหลบ่เป็นดอกพี่น้อง
ฮัลโหลว่าเป็นดิ นี่พี่น้องเฮ็ดปวกดอกงามๆเลยครับ ดอกใหญ่ๆงามเลย ได้หลายๆเนาะนี่แม่ เออจะสิบดอกยี่สิบดอกก็สิเป็นบุญเออสิเป็นบุญเลยแหละอันนี้สองสามดอกครับ
นี่ปวกนี่เขาบอกเป็นหมู่ บ้านเฮาเขาบอกเป็นหมู่เขาออกวันละดอกสองดอก
อืม ออกออกบ่หลายเด้อครับ
ไป
เฮ็ดเต่าเขาก็เพิ่งออกนี่แหละออกออกรอบนี้ อีกสองสามมื้อก็สิบ่บ่มีอีกแล้วมั้งเนาะต้องถารอบต่อไปเด้อครับเดี๋ยวเข้าบ้านเด้อพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณที่ติดตามช่อง นะครับผมตอนนี้ก็แสนซับกว่าๆแล้วแหละแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม